ทุกคน White House ทุกคนเลิศมากดูบรรยากาศสิโอ้ยแบบเราเห็นท้องฟ้าแบบ360องศาเลยทุกคนนี่ฮะ ยังนอนแบบเลิศมากแบบ king size เลยทุกคนดูสิ นี่ ยังกับเราอยู่ใน สวนพื้นที่อาณาจักรของตัวเองเป็นนี่คือเหมือนอยู่ในวอชิงตันดีซีแต่นี่คือทับกระดานนะฮะหนองวันเปรียงทุกคนเราดูดวลเพลงชิงทุนกันนะฮะเลิศมากเป็นโรงแรมที่เลิศที่สุดนะฮะในย่านนี้เลยทีเดียวเชียวอำเภอสองพี่น้องจ้า บ้านเกิดพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ช่วงนี้จะเป็นคนเยอะมากเพราะว่าวัดทับกระดานจะมีงานทุกปีอย่าลืมนะทุกมิถุนายนทุกคนมานอนที่นี่ได้ดูดิชมบรรยากาศเนี่ยเรายังไม่ได้ลงไปตั้งแต่มามัวแต่ลบเมมแล้วก็โพสต์นั่นโพสต์นี่ของเก่าก็ต้องมาโพสต์ดูนก บินเข้ารังเนี่ยไปทางซ้ายก็เป็นวัดทับกระดานประมาณ 6-7 กิโลเดินมาแล้วฮะวันนี้เดินจากวัดทับกระดานมา แล้วก็มาแวะที่ร้านนะฮะ ของอาเม นะกินข้าวขาหมูข้าวหมูแดงอร่อยมากเมื่อกี้เราเพิ่งกินข้าวมันไก่ไปฮะทุกคน นี่เราก็ถึงเวลาพักผ่อนย่อยแล้วฮะทุกคนจ้าดูท้องฟ้าที่สวยมากถ้าเกิดไปทางนี้ไปไหนรู้ไหมฮะจะเป็นถนนสายหลักเอเชียใช่ไหมที่ไปสุพรรณ ไปตรงเมืองสุพรรณอีกประมาณ 40-30 โลประมาณนี้ อุ๊ยกีตาร์63สมัยแล้วเหรอได้กี่ล้านแล้วล่ะเธอ ไม่ได้ดูอาทิตย์หนึ่ง63สมัยละ เก่งนะฮะทุกคนเนี่ยเวลาเราไปทำหลักสูตรที่ไหนนอนที่ไหนที่โรงแรมเราก็จะดู ดนเพลงชิงทุนในโรงแรมอย่างวันนี้เรามาที่ White House ค่ะWhite House ที่เนี่ยฮะ สองพี่น้องทุ่งคอกหนองเปรียงวันหนองวันเปรียงทุกคนเรียกยากเนาะอ๋อหนองวันเปรียงอีกหน่อยจะบูมกว่านี้เพราะอะไรรู้ไหมเขาสร้างโรงเรียนตรงนี้แล้วค่ะเป็นโรงเรียนจุฬาภรณ์เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์เรียนฟรีอยู่ฟรีสำหรับเด็กมัธยมนะฮะซึ่งนี่ต้องตอบแทนบุญคุณของสถาบันด้วยเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรของเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์สนับสนุนลองฟังเพลง บัดสลบอย่าจบแค่พบหน้า
ความจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมาย
เอ้ามันมีตัวเลขอะไรขึ้นมาทุกคน เดี๋ยวก่อนนะหยิบรีโมทคอนโทรลแป๊บหนึ่ง เห็นไหมฮะ ทำไมไม่หาย ช่างมัน มันจะมีบาร์สีเทาขึ้นมาทำไมใครไปทำอะไรมันไม่สนใจแล้วทุกคนแต่มันรำคาญนะฮะ เนี่ยอ๋อนี่มีปั๊มน้ำมันเหรอทุกคนเรามีจักรยานไหมเราขอยืมจักรยานปั่นก็ไม่จริงๆเขาน่าจะมีจักรยานเนาะ แต่พรุ่งนี้เราเช็คเอาท์แล้วฮะทุกคนเสียดายมากเลยน่าจะอยู่ที่นี่ต่อแต่เราต้องไปต่อฮะ มีโอกาสเราค่อยมาแวะเวียนใหม่เนาะเพราะว่าที่พักดีๆแบบนี้หายากนะใหญ่โตยังกับแบบเป็นนี่ฮะห้องใหญ่มากยังกับ2ห้องของโรงแรมอื่นเลยนะทุกคน เลิศมากอย่าไปดูตรงนี้นะฮะกองเอาไว้ง่ายๆค่ะทุกคนจ๋าเป็นสัมภาระฮะ นี่ฮะ โอ้ยเวลาหมดแล้ว เมมจะเต็มแล้วด้วยทุกคน ฉะนั้นระหว่างที่ดูทีวีไปอะไรไปก็พูดไปเนาะอย่างใครจะเข้ามาไปเที่ยวจังหวัดอะไรก็เข้ามาดูช่องของเราได้นะช่องของเรานี่ก็คือเราจะต้องแบบคัดสรรเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่คัดสรรนะต้องดีเท่านั้นถึงจะได้ออกอากาศนะบริการดีอาหารอร่อยที่พักดีไปเชียงใหม่มีที่ไหนไปลำปางก็เราไปมาเปิดดูคลิปหลังๆได้นอกจากนั้นก็ไปวัดตลาดนัดต้นไม้เราก็ถ่ายบรรยากาศมาฝากกันเพราะเราคิดถึงกันไงฮะไม่ได้ทำเพื่อ business ใดๆแต่เราเอามาฝากกันนะฮะทุกคนดูอ่ะดูวิวกันมันจะตัดแล้วทุกคนจ๋า
แล้วมันเพลงนี้มันเหมือนกับพาเราไปใน
สวยงาม
ช่วงของแบบ การเต้น